สบายดีพี่น้องบ่จะพูดทุกคนมาสุบอน
ดีนะบ่บอกว่าเกี่ยวมึงแข็งเกี่ยวมึงยาว
เพิ่งพี่น้องรอบเลิกเลยตอนที่สองอันนี้คลิปที่สองต่อ เอาน้ำใส่เตะฝนบอกค่อยๆเออที่บอกในเกี่ยวนะบอกค่อยๆบอกค่อยๆ
จ้า ยา
ฝนเอา น้ำใส่ ข่อยใส่น้ำเด้อข่อยใส่น้ำเด้อเห็นฝ้าวเด้อข่อยใส่น้ำเด้อ อันเอ้ยฝนกดสวิตช์กดสวิตช์นี่
ไปทางไหน
ฟังนั่น กดแห้ง เออใส่น้ำเด้อเด้อเห็นฝ้าวถามกันค่อยๆ
แล้วอัน
ถามค่อยๆเข้มบ่ พี่น้องเห็นใน TikTok บ่ที่อ่านก๋วยเตี๋ยวน่ะก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟน่ะเกี่ยวเหนียวบ่ซั่นว่า เดี๋ยวบอกแฮง
น้ำขอน
อันนี้ก็ถามกันพี่น้องเข้มบ่พุ่นน่ะว่า เข้มอยู่ <laughs> น้ำมันขอนเดียว <laughs> เพิ่นไปเอาหมูมาใส่อีกทั่ว
บ่
ซ้ำนั่นน่ะ มันอีหยังนะออกอีกติน่ะ แม่ตกใส่แม่หยังตกใส่ออก
ไว้สร้างมันกินได้หมดแหละ
ฝนก่อยให้แต่น้ำใส่จะสิหยิบไปทำไม
มันเก่าแล้วมันสิอยู่
พี่น้อง พี่น้องถามกันจอบกันถามเลยเข้มบ่เห็นว่า เข้มบ่ซั่นท่านว่าก็เข้มตัว น้ำมันขอนแล้ว <laughs> น้ำมันขอนแล้วแต่ทายบ่ทันพี่น้อง <laughs> ตอนเพิ่นถามกันนะทายบ่ทันเข้มบ่ฝนเห็นว่าเออเข้มบ่ประยุเห็นว่า เข้มอยู่ เข้มอยู่พะนะ คือเข้มเห็นว่าน้ำมันขอนแล้วเนาะ ต่อกันสองคนเท่นี่ ตอนที่สองเนาะ เจ้าน่ะเป็นวินนานถึงอีแม่เอ้ย 6 มื้อมื้อนี้แล้ว เป็นวินเทื่อแรกสิเป็น 7 มื้อพุ่นติ เข้มบ่ คนขยัน 2021 มันเนาะ
โอ้ยอยู่หม่องแถวรีสอร์ทหม่องตกกวดเป็น
เออ ดีแล้ว ไอ้น้องไปเที่ยวอะไรดีแล้ว ให้น้องบ่
ถามกันใหม่เด้อ เข้มบ่ ใส่น้ำแล้วเซาเข้มแล้ว
ยังมัน เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย ไอก่อน <coughs> พี่น้องถามกัน เข้ม เซาเข้มไป เซาเข้มแล้ว
<laughs>
เซาเข้มแล้วใครแน่ แต่ว่า <laughs> ก็หม้อมันขอนเนี่ยพี่น้องเอ้ย เสียว่าจังได๋ <laughs> เพิ่นถามว่าเข้มบ่ ก็เข้มตัว ประยุบอกว่าหม้อมันขอนแล้ว ข่อยได้เอาน้ำตักในกระติกใส่ เข้มบ่ บ่พอดี <laughs> โอ้ยเนาะ อันนี้ชุดที่สองแม่นเนาะ บ่ทันได้แล้วอยู่เด้พี่น้อง บ่ทันได้แล้วอยู่นี่ชุดสอง ถามมาเอาอีกหม้อผัก
แต่ส่ำนี้ก็สิบ่หมดแล้ว
หมูก็มีเด้พี่น้องบ่แม่นว่าหมูเบิดเด้หมูก็มีแต่เขาสิเอาให้เบิดก็บ่ได้หม้อนี่
หมาอีกสี่ตัว
เออ
หมูก็มีหมาอีกสี่ตัว
บ่เหลือแล้วติ
เอ้ยเห็นแต่อีขนาดอยู่ปูนปูนทาง
เออน่ะหมูกรอบ กูสิเว้าสู่ฟังประยุ อันหมาหน้าย่นแบบของเจ้าน่ะ อยู่บ้าน เขาไปเติมแก๊สเนาะ อันมันแล่นออกมาหาเขาลุๆๆๆมันน่ะสามโตมันน่ะคิดกินตะเลิดนั่นน่ะ ผู้ที่ลงจังซี่แหละมันเป็นสันบ้านเขาแต่บ่สูงดอกแล่นใส่ข่อยพูดกระลุกๆๆๆเฮ้อว่า บ่เฮาได้ทั้งเจ็บย่างขึ้นคืนเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ข่อย เดี๋ยว <laughs> สามโตน่ะบ่จักสิว่าจังได๋ ข่อยว่าสิเข้าร้านเขาพอลงจากรถผู้เรียนตึ๊ดๆๆตามเขาได้เลยตึ๊ดๆๆไปเลยนั่นน่ะ มาทีนี้บ่จักบ่ได้เฮาเดี๋ยวมึงหน้าหันมาเดี๋ยวมึงหน้าข่อย ขึ้นบ้านเฮ้อนั่นน่ะจังซี่ก็มีติเนาะจังซี่ล่ะ แบบเจ็บแล้วสิอยากอายนั่นน่ะบ่เฮาหรอกสิว่านั่นน่ะ โอ้ยมันจังซี่ก็มีนั่นน่ะ
เห็นแต่อีขนาดอีโจขาวๆ มันไปหนุนชาวบ้านนะ กำลังจะเดินไปกลับบ้านแล้วนี่ เห็นดังงงๆแล้วก็เดินมา ขี่รถมาห่อให้มันมา เดี๋ยวเขามาเอามันไป ให้ตัวหน่อยอยู่
เสียงเฮาไป
อยู่หน้าประตู
หมาสมมุตินี่ละไป
บ่อยู่นี่เดี๋ยวกำลังเรียนไป
เสียงอีขนาดอะไรเสียงค่อยๆนะ
แสดงว่ามันยืนเฝ้าอยู่หน้าประตู
เสียงใคร
เห็นมันออกมาข้างนอกเห็นอยู่
มันออกมาข้างนอกเลย
<laughs>
รู้ไปหมดมดมีเมนตอนไหนอยู่นะ
ออกประตูใด
ตอนน่ะมาแต่บ้านยังบ่อยหรอกเห็นมันปุ่นกำลังจะย่างเข้าไปปุ่นเล่มไม้ชะมัว
สู่ต่อเจ๊ฝนกับประยุแม่นเนาะ
ปุ่นมันมา
สุดแรกไปเด้พี่น้องนี่สุดสองสุดสองรอบเลิก <laughs> รอบทุ่มหนึ่งแม่นเนาะ <coughs> เอาให้เบิดหม้อเสียงว่า เอาคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อ เขาถามกันว่าอันเข้มบ่จืดบ่
มันก็อยู่ได้อยู่ตั้งแต่ 5ทุ่ม
คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้จ้ะพี่น้องจ๋าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้าเอาเจ๊ฝน สวัสดีค่ะแม่เนาะ อันคลิปนี้น่ะเกี่ยวกับเกี่ยวเด้อ <laughs> บ่เกี่ยวกับเกี่ยว เกี่ยวกับน้ำซุปเข้มเนาะเข้มบ่บ่เข้มดอกพอดีเนาะ